สวัสดี FC พังไทยและกะสบายดี FC พังลาวและกะต่างประเทศนำเด้อ ตอนนี้ก็อยู่ในช่องน้องอ้อมบ้านนาอีกแล้วเนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ย มื้อนี้น้องอ้อมก็สิพาพ่อแม่ป้าลุงไปเฮือนแม่น้องปลาวาฬหั้นแหละเนาะ แล้วก็ไปถามไถ่เบิ่งแม่สาวนีว่าเพิ่นเป็นแนวใดเนาะ ซุมื้อนี้ ได้ มื้อวานนี้น้องอ้อมไปหาแม่น้องปลาวาฬ ได้ยินแม่น้องปลาวาฬว่า แม่สาวนีก็บ่สบายเนาะกับน้องปลาวาฬนะ มื้อวานนี้แม่น้องปลาวาฬก็มาเอายาอยู่เฮือนน้องอ้อมเนาะ ยาดีไข้ให้น้องปลาวาฬหั้นแหละ เพราะว่าน้องอ้อมมียาอยู่เนาะ น้องอ้อมก็เอาให้เพิ่นเนาะ เพิ่นก็ว่าไปถามน้องปลาวาฬเลยว่าเพิ่นเซาแล้วบ่ เป็นไข้มื้อนี้เนาะ ก็คือว่าเห็นเพิ่นไปแล่นเล่นแล้ว อาจสิเซาแล้วแหละเนาะ แต่ว่าน้องอ้อมก็สิพาพ่อแม่ป้าลุงไปถาม แล้วก็ไปถามเบิ่งแม่สาวนีนำเนาะ เห็นเพิ่นว่าบ่สบายเนาะ แต่ว่าเห็นเพิ่นสิเที่ยวมาหาพ่อตู้ในหน้าเฮือนน้องอ้อมนี่แหละเนาะ ไปเบิ่งกันเลยเนาะ บัดนี้กะ โอเคเนาะ ตอนนี้น้องอ้อมกำลังย่างไปเนาะ คันว่าบ่ได้ยินเสียงน้องอ้อมกะขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ เพราะว่ามื้อนี้ลมแฮงแฮง แฮงค่ำลง พัดแฮงแฮง แฮงลมแฮงเนาะ พ่อแม่ป้าลุงเอ้ย ตอนนี้น้องอ้อมกำลังย่างไป บ่ฮู้ว่าสิพ้อเพิ่นหรือบ่ บ่ฮู้ว่าเพิ่นมาแล้วบ่ แต่ตัดอ้อยเนาะ คันว่าบ่ได้ยินเสียงน้องอ้อมกะขอโทษขออภัยอีกเทื่อนึงเนาะ เพราะว่าลมแฮงอีหลี มื้อนี้ตอนแลงมานี่ บ่ฮู้ว่าสิอาบน้ำได้หรือบ่ เพราะว่าลมแฮงเนาะ พ่อแม่ป้าลุงเอ้ย หนาวพร้อมมื้อนี้นะ ป้าโห มื้อนี้น้องอ้อมก็บ่ได้ไปตัดอ้อยเนาะ แม่ปลาวาฬอาจสิไปอยู่เนาะ แม่น้องปลาวาฬ เพราะว่าบางเจ้าเพิ่นก็หยุดแปลงตัดอ้อย บางเจ้าเพิ่นก็บ่หยุดเนาะ บ่อนน้องอ้อมไปนะเพิ่นหยุดตัดอ้อยเนาะ มื้อนี้น้องอ้อมเลือกไปหม่องมันใกล้ แม่น้องปลาวาฬเพิ่นไปหม่องมันไกลพุ้นเนาะ แต่เขาเจ้ามาหาก่อนเพิ่น บ่ฮู้ว่าเพิ่นมาแล้วบ่เนาะ เพราะว่ามันไกลเนาะ ก็ไปเบิ่งกันเลยเนาะ ตอนนี้ก็กำลังย่างไป พ่อแม่ป้าลุงเอ้ย ป้า พ่อแม่ป้าลุงเอ้ย น้องอ้อมบ่อยู่มื้อหนึ่ง บ่ได้มาหาเพิ่นมื้อนี้เนาะ บ่ได้มาหาเพิ่นมื้อเช้านี้ เพิ่นบ่บอกน้องอ้อมเลยว่าเพิ่นเฮ็ดตูบน้อยเนาะ เพิ่นลักเฮ็ดตอนคืนบ่ แม่น้องปลาวาฬนี่เนาะ มื้อนี้น้องอ้อมมาก็บ่พ้อเพิ่นอีกแล้วเนาะ น้องอ้อมว่าสิมาถ่ายเฒ่าอันแม่ของสาวนีแหละ แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ถ่ายเนาะ น้องอ้อมกะมานี่เนาะ แม่น้องปลาวาฬก็บ่อยู่ มีแต่น้องปลาวาฬเนาะ น้องปลาวาฬกะไข้แน่แล้ว เพราะว่าวานนี้ซักยาสองเข็ม น้องอ้อมกะถามเฒ่านั่นเพิ่น เฒ่าแม่เฒ่าเช้า แม่สาวนีกะเพิ่นบอกว่าไข้แน่แล้ว เพราะว่าวานนี้เพิ่นซักยาเบิดสองเข็มเนาะ กับน้องปลาวาฬนะ ป้า พ่อแม่ป้าลุงเอ้ย เพิ่นลักเฮ็ดตอนกลางคืนบ่ เฮ็ดบ่บอกน้องอ้อมเนาะ คือพ่อคือว่ามื้อวานนี้เพิ่นเมือยืมเลื่อยนำน้องอ้อมเนาะ ป้า เบิ่งเพิ่นลักเฮ็ดตอนกลางคืน เพิ่นกะเฮ็ดแล้วเสยเนาะ พ่อแม่ป้าลุงเอ้ย เฮ็ดได้จำนี้ก็ถือว่าดีเติบเนาะ เพิ่นว่าเฮ็ดซ้ำๆ เพื่อไปตัดเสาโตใหญ่ๆ มาเนาะ น้องอ้อมว่าคันว่าเพิ่นสิเฮ็ดตัวใหญ่ขึ้นเลยนี่ก็อาจสิได้เนาะ คันว่าเพิ่นสิเฮ็ดตัวนี้แล้วบ่เฮ็ดตัวใหญ่น้องอ้อมก็สิไปซื้อสังกะสีมาให้เนาะ อ๋อ เพิ่นลักเฮ็ด <laughs> อันนี้เพิ่นก็บ่อยู่เฮือนเนาะมื้อนี้ โอ้ น้องปลาวาฬ แม่เพิ่นไปตัดอ้อยเนาะมื้อนี้ สบายดีน้องปลาวาฬ แม่จะไปไส มาพี้
ตัดอ้อย
มาพี้ มาพี้ เจ้าอยู่เฮือนกับไผซะ
อยู่ผู้เดียว
อ๋อ อยู่ผู้เดียว กินข้าวเพลกับหยังซะมื้อนี้
ไก่
กินกับไก่
แม่เฒ่าฆ่า
อ๋อ แม่เฒ่าเฮ็ดให้กิน อ๋อ แม่เฒ่าเพิ่นเฮ็ดให้กิน เพราะว่าแม่เพิ่นบ่อยู่เนาะ เพิ่นก็อยู่นำ หลิ้นนำเฒ่าแม่เช้านี้หั้นแหละเนาะ อยู่ในเฮือนนี่ แม่เจ้าสิมาค่ำอยู่บ่
มาค่ำแล้วก็บ่จัก
มาค่ำเนาะ เพิ่นว่า เพิ่นก็บ่จักอีกว่าสิมาค่ำมาเว็นเนาะ โอ้โห เพิ่นก็เฮ็ดเฮือนน้อยเนาะ เพิ่นเฮ็ดมื้อใดอันนี้นะ ฮะ น้องปลาวาฬมาพี้เร็ว แม่เจ้าเฮ็ดมื้อใด
รูปนี่
โดย
รูปเพิ่นเฮ็ดใหม่นะ
โดย แม่เจ้าเฮ็ดมื้อใด เฮ็ดมื้อนี้ ป้า แม่เจ้าคือบ่เมือบอกเอื้อยแหน่ <laughs> ป้า เพิ่นเฮ็ดคนเดียวบ่
เฮ็ดกับพ่อ
แม่เจ้าเฮ็ดกับไผ
เดียว
อ๋อ เฮ็ดผู้เดียว พ่อแม่ป้าลุงเอ้ย เฮ็ดผู้เดียวกัน
หญ้าออกแล้ว
อ๋อ เฮ็ดผู้เดียวเนาะ มื้อวานนี้น้องอ้อมมานี่ ผ้ากระจาดตัวนี้มันสิลุลงแล้ว เพิ่นตอกเข้าไปอีกเนาะ เพิ่นเฮ็ดคนเดียวกะได้ส่ำนี้ พ่อแม่ป้าลุงเอ้ย ถือว่าเก่งแฮงเนาะ แม่น้องปลาวาฬนี่ เจ้าเซาแล้วบ่ เป็นไข้น้องปลาวาฬ มาพี้เร็ว เซาแล้ว อ๋อ เซาแล้ว เจ้าห้ามไปตากแดดเด้อ บัดนี้เด้อ
โดย
โอ้ย เจ้าห้ามไปตากแดด ห้ามกินของเย็นเด้อ โดย อยู่เฮือน ห้ามออกหนทางเด้อ
โดย
ห้ามไปหลิ้นทั่วทีป ย้านเด็กน้อย โดย ย้านคนมาจับเด็กน้อยได้
โดย
บ่ได้เมือหลิ้นนำน้องออนบ่มื้อนี้
เมือ
อ๋อ เพิ่นว่าสิเมือหลิ้นนำน้องออนอยู่ ถ้าให้น้องอ้อมเมือก่อนเนาะ เพิ่นสิเมือนำ บัดนี้เพิ่นสิเมือหลิ้นนำน้องออน เมืออาบน้ำอยู่พุ้น เมือหลิ้นนำน้องออน เมือเบิ่ง
อาบแล้ว
อาบแล้ว เพิ่นก็เมือเบิ่งโทรทัศน์อยู่เฮือนน้องอ้อมคู่มื้อเนาะ แล้วก็ให้แม่มาแต่ตัดอ้อย เพิ่นก็เมือเอาอยู่พุ้นเนาะ บัดนี้เพิ่นเฮ็ดคนเดียว ป๊าดติโท เลื่อยไม้ตัดไม้คนเดียวเนาะ เพิ่นเอาไม้นี่เลย นี่ ไม้ตัวนี้เนาะ มื้อนั้นน้องอ้อมมานะยังยาวอยู่เนาะ เพิ่นเลื่อย โอ้ ความคิดเพิ่นกะ <laughs> เพิ่นเลื่อยเอาไม้อันนี้ท่อนหนึ่งเนาะ โอ้ พ่อแม่ป้าลุง เฮ็ดแบบบ่บอกน้องอ้อมได้ฮะ พาดน้องอ้อม มื้ออื่นน้องอ้อมอาจสิมาอีกเนาะ ย้านมาบัดนี้แล้ว บัดนี้พ่อแม่ป้าลุง เพิ่นเฮ็ดลักเฮ็ดตอนคืนบ่ มันคือแล้วไวแท้อันนี้ <laughs> พาด อันนี้ก็ค่ำแล้ว เพิ่นยังบ่ทันมาอยู่เนาะ จนหาโมงเลยเพิ่นยังบ่มาอยู่ไปตัดอ้อย เราไปตัดไก่บ่น้องปลาวาฬตัดอ้อยฮะ
ใจ ตัดไอประตูลี
อ๋อไปตัดอ้อยกับไก่เนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ยคันว่าน้องอ้อมมาแต่เวียกแต่เว้นมื้อนี้น้องอ้อมกะสิแวะไปหาเพิ่นอยู่แต่อยู่สวนอ้อยแต่ว่ามันไกลเนาะน้องอ้อมก็บ่ฮู้ป่าอ้อยบัดนี้เนาะพาเพิ่นลักเฮ็ดตอนคืนเพิ่นกะสิเอาหญ้าบ่มุงหรือว่าสิเอาลังกะสีคันว่าเอาหญ้ามันกะบ่ฮ้อนเนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ยคันว่าเอาลังกะสีมันกะฮ้อนยามมันฮ้อนนะเพิ่นก็สิมางเอาในนี่บ่ น้องอ้อมสิมาถามเพิ่นอีกเนาะมื้ออื่นเนาะเพิ่นรักเฮ็ดแบบบ่บอกน้องอ้อมเลย โอ้ยน้องอ้อมว่าเวลาเฮ็ดแล้วบอกน้องอ้อมนำเด้อน้องอ้อมสิได้มาอัปเดตให้พ่อแม่ป้าลุงเบิ่งเพิ่นรักเฮ็ดแบบบ่บอก <laughs> เพิ่นเฮ็ดคนเดียวอีกเพิ่นลองเฮ็ดคนเดียวบ่เพิ่นอาจเพิ่นว่าคันเพิ่นเฮ็ดได้คนเดียวแล้วเพิ่นสิ เฮ็ดคนเดียวไผเลยย่อเสาขึ้นซอยเพิ่นบัดนี้เนาะคือสินักคักเสาบักใหญ่ๆนะ <laughs> พ่อแม่ป้าลุงเอ้ย เพราะว่าตอนนั้นเพิ่นก็เฮ็ดกับคุณแม่เนาะตัวเทียงตัวเก่านี่บัดนี้เพิ่นว่าลองเฮ็ดเองเบิ่งถ้าว่าเฮ็ดเองได้ก็สิเฮ็ดเองเลยบาดนี้ <laughs> บ่ต้องยากจ้างไผเนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ยเพิ่นว่า เพราะว่าคันว่าจ้างก็เขาเจ้าเอาค่าแห้งน้ำแพงเนาะน้องออมว่าสิเอาในผักมาให้เพิ่นมื้อนี้แต่ว่ามากับบ่พอเพิ่นอีกแล้วพ่อแม่ป้าลุงเอ้ยว่าจะเอาแบ่งในผักตัวผักกาดอันมาให้เพิ่นปลูกน้ำเนาะน้องอ้อมคงสิปลูกบ่เบิดดอกเนาะผู้เดียวเพราะว่ามันหลาย <laughs> ป้ามามื้อนี้ก็บ่พอเพิ่นคือเก่าเนาะ มามื้อใดก็บ่เคยพ้อดอกคันว่าบ่นัดเพิ่นไว้ก่อนว่ามื้อนี้สิมาหามื้ออื่นสิมาหา เพิ่นก็บ่อยู่เฮือนคันว่าบ่นัดไว้คันว่าเฮานัดไว้แบบว่ามื้ออื่น มื้ออื่นน้องอ้อมสิมาหาเด้อเพิ่นก็บ่ไปเนาะตัดอ้อยเพิ่นก็อยู่เฮือนก่อนน้องอ้อมสิมาหาตอนเช้าเพิ่นก็อยู่เฮือนตอนเช้าตอนแรกเพิ่นก็ไปตัดอ้อยพ่อแม่ป้าลุงเอ้ยตามที่เพิ่นเคยเฮ็ดนั่นแหละป้าพวกนี้ก็เป็นครัวกินเพิ่นเพิ่นบ่มีหม้อแหกแต่กระโปะเนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ยหม้อกับหม้อใบเดียวถ้วยก็มีอยู่ประมาณ5-6ใบเนาะว่าอยู่กับสองอยู่สองคนเพิ่นก็บ่อยากซื้อหลายเพิ่นว่าคันว่าซื้อหลายก็ จักสิใช้หยังเนาะเพราะว่าอยู่แค่สองคนแม่ลูกเนาะคันว่าอยู่หลายกว่านี้เพิ่นอาจสิซื้อหลายถ้วยบวงพ่อแม่ป้าลุงเอ้ย ที่ทุกเพิ่นก็สิ เฮ็ดน้อยกว่านี้เนาะตัวนั้นอาจสิน้อยกว่าตัวนี้เนาะตัวนี้อาจสิใหญ่กว่าพ่อแม่ป้าลุง คันว่าเฮ็ดใหญ่หลายมันก็สิบ่มีไม้ใส่เนาะเพิ่นสิเฮ็ดเพราะว่าตัวนี้มันหนาวแฮงมันอยู่มันลมเนาะซุมื้อนี้แฮงลมแฮงซ้ำพ่อแม่ป้าลุงเอ้ยซ้ำๆได้เฮ็ดตัวใหญ่ขึ้นเนาะเพิ่นก็เฮ็ดตัวน้อยไปก่อนบัดนี้น้องอ้อมว่าโอ้แม่ปลาวาฬคือว่ามื้อนี้ได้ยินเสียงตอกไม้อยู่เปิ้งเปิ้งเฮ็ดหยังเนาะว่าก็เลยย่างมาเบิ่งเนาะบัดนี้ก็ย่างมาถามไถ่เพิ่นเลยว่าน้องปลาวาฬเซาไข้แล้วบ่แต่ก็เซาแล้วเนาะก็ถือว่าดีเนาะไปหาหมอเทื่อเดียวก็เซาคันเป็นน้องอ่อนนี่น้องอ่อนน้องกวางนี่คันว่าไข้นี่4-5มื้อยังบ่เซาพ่อแม่ป้าลูกเอ้ย ทีเดียว เพิ่นฮู้ว่าลูกเพิ่นสิแบบขี้ฮ้อนเป็นไข้เริ่มสิเป็นไข้เพิ่นก็เอายาลงให้กินแล้วก็ซักยาให้เนาะเพิ่นก็ ถือว่าอันนั้นทันเนาะ เพิ่นเฮ็ดงามได้เฮ็ดผู้เดียว ขนาดเฮ็ดกับคุณแม่สองคนยังบ่งามพ่อแม่ป้าลุงเพิ่นเฮ็ดคนเดียวโคตรงามเลยแบบว่า เป็นตะมูตะมิน้อยคักเนาะก็อยู่แบบอบอุ่นเนาะน้อยๆนะนี่เฮามุงหญ้ามุงหญ้าแหละ มันสิอุ่นกว่า มุงสังกะสีได้พ่อแม่ป้าลุงเพราะว่าหญ้ามันมีความอบอุ่นแล้วก็แอมผ้ากระจาดใส่เนาะผ้าที่ทุกเพิ่นก็สิเอาผ้ากระจาดตัวเก่านี่แหละเนาะใส่ ซ้ำๆได้เฮ็ดตัวใหญ่เนาะคันว่าเพิ่นบ่ใส่สังกะสีตัวน้อยนี่น้องอ้อมก็สิเอาไว้ถ้าให้เพิ่นใส่ตัวใหญ่เนาะเพราะว่าคันว่าใส่สังกะสีตัวน้อยๆนี่พ่อแม่ป้าลุงคิดเบิ่งว่ายามร้อนเนาะยามมันแดดแห้งๆไปนั่งอยู่ในนั้นไปนอนอยู่ในนั้นสิบ่สุกเลยบ่ <laughs> เพราะว่าคันว่ามันร้อนแล้วเฮาเฮ็ดต่ำและใส่สังกะสีน่ะ มันอยู่บ่ได้เด้พ่อแม่ป้าลุงเพราะว่ามันร้อนเนาะ พามื้อนี้น้องอ้อมมาหาเพิ่นก็บ่พ้อเพิ่นน้องอ้อมก็ได้เว้าคนเดียวอีกแล้วมื้อนี้พ่อแม่ป้าลุงเอ้ยมามื้อใดก็ได้เว้าคนเดียวทุกมื้อเนาะเพราะว่ามาบ่เคยพ้อเพิ่นจักเทื่อ นี่ก็บรรยากาศเริ่มค่ำลงค่ำลงแต่เพิ่นยังบ่ทันมาอยู่ยังบ่ทันมาเทื่อเนาะเพราะว่าอันนี้ก็จนสิ6 โมงแล้วยังบ่มาอยู่ ค่ำลงเลยเนาะ เพิ่นมามื้อใดก็ประมาณ6 โมงน้องอ้อมมามื้อนั้นน่ะเนาะย่างมาจอดเพิ่นประมาณ6 โมงนี่แหละหากก็เห็นมาน้องอ้อมมานั่งท่าตั้งแต่4 โมงแลงจนฮอด5 โมงจนสิฮอด6 โมงแล้วน้องอ้อมเมือแล้วก็ย่างมาอีกวันนี้เห็นพ่อเพิ่นจนว่ามืดเนาะน้องอ้อมก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พ่อแม่ป้าลุงเบิ่งทราบบัดนี้เพราะว่ามันมืดแล้วเนาะ ป้าดอันนี้ก็เริ่มสิค่ำแล้วน้องอ้อมยังบ่ได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินถาคุณแม่อยู่คุณแม่เพิ่นออกมาในบ้านแล้วน้องอ้อมก็สิขอโตเมื่อแล้วเนาะบัดนี้เพิ่นเฮ็ดตัวนี้มื้ออื่นเพิ่นอาจสิอยู่เฮือนเนาะคันว่ามื้อใดเพิ่นอยู่เพิ่นมื้อใดเพิ่นเฮ็ดน้องอ้อมสิมาอัปเดตตัวนี้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดแล้วจากมื้อเพิ่นเริ่มเฮ็ดมื้อนี้ครึ่งมื้อเนาะครึ่งมื้อเฮ็ดแต่ตอนเช้าตัวนี้เพราะว่ามื้อเช้านี้น้องอ้อมบ่ได้มาหาเพิ่นเพราะว่าน้องอ้อมมี ธุระไปตามที่แม่ป้าลุงเห็นนั่นแหละเนาะน้องอ้อมไปพูดแล้วน้องอ้อมบ่ได้แวะมาหาเพิ่นซ้ำเนาะแต่ละมื้อน้องอ้อมสิแวะมาหาก่อน น้องอ้อมบ่แวะมาหาแต่มีคุณแม่แวะเข้ามาหาก่อนเนาะว่ามื้อนี้เพิ่นสิอยู่เฮือนหรือบ่หรือว่า บ่อยู่เพิ่นก็คุณแม่ก็สิได้บอกน้องอ้อมบางมื้อน้องอ้อมก็ย่างมาเองเนาะ ป้าน้องอ้อมก็เว้าคนเดียวก็ถือว่าเมื่อยได้อพ่อแม่ป้าลุงเอ้ยเพราะว่าเพิ่นบ่อยู่เนาะน้องอ้อมมามื้อใดก็บ่เคยพ้อเพิ่นจักเทื่อ มาแล้วก็คันว่าบ่นัดไว้เพิ่นก็บ่อยู่เนาะ น้องอ้อมต้องได้นัดไว้ว่ามื้อนี้เจ้าอยู่เฮือนเด้อน้องอ้อมสิเข้ามาหาเพิ่นจึงได้อยู่เนาะถ้าว่ามื้อนี้น้องอ้อมบ่ได้มานัดเพิ่นเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตามปกติเพิ่นเนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ย น้องอ้อมก็สิได้ขอตัวเมื่อแล้วเพราะว่าว้าวอยู่นี่ก็เฮิงเติบแล้วเนาะเดี๋ยวน้องอ้อมก็เวลาเพิ่นเฮ็ดแล้วน้องอ้อมสิมาอัปเดตให้พ่อแม่ป้าลุงเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะว่าเพิ่นสิแล้วจักมื้อเนาะมื้ออื่นน้องอ้อมมาแต่โรงเรียนแต่เว้นน้องอ้อมสิมาแวะถ่ายให้พ่อแม่ป้าลุงเบิ่งถ้าว่าเพิ่นเฮ็ด ตอนคืนเนาะมื้อแลงเพิ่นอาจสิเฮ็ดพ่อแม่ป้าลุงเอ้ยเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดตอนคืนมันสิบ่ฮ้อนหรือว่า น้องอ้อมก็ยังสงสัยเนาะว่า เฮ็ดแล้วได้ซำนี้แต่ละเทื่อน้องอ้อมเห็นน่ะ ผู้หญิงเขาอาจสิย่อเสาขึ้นบ่ได้เนาะมันลำใหญ่แฮง <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้น้องอ้อมก็สิจบไว้เพียงเท่านี้ขอบบุญขอบคุณ FC ทุกคนเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจน้องอ้อมกะขอสุขภาพเข้มแข็งให้ร่ำให้รวย ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อสาธุถ้าน้องอ้อมว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพบกันคลิปหน้าเด้อไปแล้วบ๊ายบาย